ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Business Line and Life นะครับ ก็จะมีงานทำบุญร่วมกันทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นการทำบุญเพื่อเอาเงินไปสำหรับการปลูกป่านะครับ การปลูกป่าเนี่ยก็จะได้ประโยชน์กับ ทั้งประเทศชาติ ทั้งคนทั้งสัตว์ได้หมดเลยนะฮะเพราะก็เป็นบุญใหญ่นะครับ ในวันนั้นก็จะมี นักนักวิเคราะห์นะครับไปหลายคน ครับส่วนผมเองก็จะไปไปพูดให้ความรู้กับนักลงทุนนะครับ โดยเฉพาะ การลงทุนนะครับแบบใหม่นะฮะคือการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเริ่มเข้าใจนะแล้วก็มีกำไรจากการลงทุนได้นะครับ ก็ไปเจอกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
คุณม่อนครับ
ค่ะตลาดเอาไม่อยู่เนาะตัวหุ้นก็ลงลงกันเยอะเลย
เอาไม่อยู่ เจอ ไอ ซี ที ทุบกันเข้าไป
เออเออ
นะฮะ ก็อย่างนี้แหละครับเวลาตลาดลงเนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยลบตรงนั้นตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมา
เออมีอะไรอ่ะพี่มีอะไรอ่ะพี่
นะครับ ฮะ ครับผม
มีมีเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่เขายังไม่ได้ แนบไปตัวเอกสารค้ำประกันเงินวางหลักประกัน สี่จี ฮะ
อ๋อใครใครใคร
ของ True ครับ
อ๋อทำไมเขาไม่แนบเขาไม่มีตังค์อ่ะ
อ๋อมีมีฮะเพียงแต่ว่าเท่าที่สอบถามเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขารอจังหวะ
ค่ะ
นิดหนึ่งนะฮะ
รออะไรอ่ะพี่
เขาน่าจะประกบไปด้วยทำให้คนไขว้เขวว่าเอ๊ะเขาเกิดอะไรขึ้น
อืม อ๋อกลัวไม่มีตังค์
นี้ฮะ True ก็ในระดับนี้ไม่มีได้ไง
ค่ะค่ะพี่
เท่าที่เขาเขาบอกว่าถามทางฝ่ายบริหารไปก็เห็นบอกว่าเขาเขาดูฤกษ์นิดนึงครับ
อืมผิดพลาดขัดข้องทางด้านเทคนิคเหรอคะ
<laughs>
อ่ะอ่ะได้ค่ะอ่ะแล้วถ้าตลาดเป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไงจ๊ะ
เนี่ย เป็นอย่างนี้เป็นยังไงนะ
ค่ะ
คือคือว่าจะรอคุยวันเสาร์ว่าแนวรับตรงนี้พอวันนี้มันถึงซะแล้ว
อืม
ต้องปรับใหม่แล้ว
งั้นงั้นพี่พี่ไปเจองานเมื่อวันอาทิตย์
ต้องปรับ เออวันอาทิตย์เนาะใช่ใช่
เออเออเคาะเคาะกันใหม่เคาะกันใหม่
ผมจำวันผิดคือวันอาทิตย์แหละ
เออแล้ววันจันทร์ก็ดูกันได้เลยนะ
เออนั่นน่ะสิฮะก็คือไอแนวรับแถวๆเนี้ยจะให้ตั้งแต่จะให้วันอาทิตย์ไงว่าจะระวังจะลงมาถึงนะเนี่ยวันนี้มาถึงซะละ
อ่ะ ตอนนี้ดู อ๋อตอนนี้ ตอนนี้ดูอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องปรับใหม่
ค่ะค่ะพี่
นะฮะ
โอ
ก็เอาล่ะให้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ผมคิดว่า
้ อ่ะมีตัว
ราคาลงกำลังดีแดงๆกำลังดี
ค่ะ
แล้วผมเช็คดูพื้นฐานแล้วเยี่ยมเยี่ยมมากราคาหุ้นไม่น่าไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ได้ครับหุ้นตัวนี้
ค่ะค่ะ
ค่า พี อี ต่ำที่สุดในกลุ่มของเขา
ค่ะ
แล้วก็เขามีโปรเจกต์ใหม่เยอะมากซึ่งผมคิดว่าอยากให้นักลงทุนเนี่ยซื้อหุ้นตัวนี้
อืม ค่ะ
เจมา
เจมาร์ทนะคะ
อืม เอาค่า พี อี ก่อน พี อี ของเขาเนี่ย
อืม
ในกลุ่มนี้มีเทเลวิสมีอะไรฮะเอ่อมีเจมามีเทเลวิสเอ่อที่ขายโทรศัพท์เนี่ยนะฮะซิม พี อีพวกนั้นเนี่ยพี
ซิม ไอโมบาย
อี พวกนั้นเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า เท่าหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เจมาอยู่ที่ พี อี สิบเอ็ด เท่า เพราะว่ากำไรกำไรไตรมาสที่ผ่านมาโตขึ้นมาก้าวกระโดด
ทำให้ พี อี ลดลง
ใช่ได้ปีลดลงแล้วไตรมาสสี่ยิ่งดีด้วยเพราะเป็น
ค่ะ
high season
ค่ะ
นะฮะของเจมาแล้วก็เขาเก็บเขาเขานอกจากเขาขายโทรศัพท์แล้วเขาเก็บหนี้ด้วยนะ
อือฮึ
เขาเอาหนี้มาบริหารครับ
ค่ะค่ะ
บริหารเก็บหนี้ได้เยอะเก็บหนี้ก็ได้ยืดเขามาคือไปซื้อหนี้มาจากที่อื่นแล้วก็มาบริหาร
ค่ะ
เอออันนี้อันนี้เป็นข้อดีของเขาทำให้ทำให้ได้กำไรจากการบริหารหนี้ และอีกอันหนึ่งครับเขาคือว่าเขาทำ property คุณม่อน
ทำ property อะไรคะ
เออเห็นไหมเขาไปสร้างศูนย์การค้าแบบเปิดที่สมุทรปราการครับ จะรับรู้รายได้ปีหน้า
อ๋อเอาเหรอ
Community Mall
โอ้เอากับเขาด้วยอ่ะ
เออดี ผมว่าดีเพราะว่าเจมาร์มีเงินสดเยอะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เป็นบริษัทที่มีเงินสดเยอะ เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ถ้าเทียบในค่า พี อี ที่ใกล้เคียงกันเนี่ย ราคาของเจมาร์ควรจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด บาท
สิบเอ็ดบาทนะฮะ
สูงมาก ต้องบอกว่าสูงมากๆ
อืม
แล้วก็เปิดดูบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ที่โบรกเกอร์ให้กันเนี่ยเขาให้กัน สิบสอง บาทครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเสียดายหุ้นแบบนี้แล้วผมคิดว่า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้เยอะ
ในภาวะที่ตลาดตลาดลงเนี่ยเราก็เก็บหุ้นที่มัน under value เยอะๆแบบนี้แล้วก็แล้วก็มันโตเยอะเนี่ยมาสักตัวสองตัว
ค่ะ อืม
ตัวไหนเล่นสั้นก็เล่นไปตัวไหนตัวไหนเก็บแบ่งเก็บก็แบ่งเก็บไป
ค่ะ
นะฮะอยากให้เก็บเจมา
อืม
กราฟของเขาก็ค่อนข้าง bottom ซื้อตรงเนี้ยเสียเปรียบน้อยเพราะว่า
ค่ะ
bottom มากๆ ราคาตรงนี้ลงมา oversold ตรงนี้เป็นครั้งที่สี่
ค่ะ
ทุกครั้งที่โซแล้วดีดตัวเนี่ยจะดีดตัวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อย
ค่ะ
สี่ครั้งที่ผ่านมาผมวัดแล้วนะครับดีดตัวทีนึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย
ค่ะ
น่าสนใจตัวนี้ เจมาติดไม้ติดมือเข้าไป
แต่ แต่อย่างนี้ค่ะพอดีคือมีนักทุนอะฟังพี่แล้วชอบเทรดแต่ถ้าในกรณีที่ JMART ไม่ผ่านไปแบบที่สิบเอ็ดสิบสองบาทที่พี่พูดถึงนะฮะ
อันนี้คือลงทุน
ถ้า ถ้ามันตกพี่ต้องบอกเขาด้วยน่ะเพราะว่าเขาทวงพี่ม่อนมาตลอด
เออ ก็ให้แนวให้แนวเราจะให้แนวคัดไว้ตลอดอยู่แล้ว
ฮะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างตอนนี้ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ
ฮะ
ตลาดแบบนี้ อะไรอะไรมันก็ตกได้ง่ายหมด
ค่ะค่ะ
นะผมขอยืดแนวตกไว้นิดหนึ่งคือ bottom ของเขาที่ผ่านมาในรอบ week ที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์
เจ็ดจุดแปดศูนย์
นะฮะ ขอยืดไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่าตลาดมันลงเราก็ยืดลงมาถ้าจุด เจ็ดจุดหกศูนย์ เราเลิก
อืม
นะฮะต้องมีหน่อย เจ็ดจุดหกศูนย์ เราเลิกอย่าไปสู้กับมันแต่ว่ามัน
ค่ะ
oversold มัน oversold ในการวิเคราะห์ทางด้านที่นี่เขาบอกว่า oversold เนี่ยเป็นจุดให้เก็บแบบใจเย็นๆแต่บางคนบอกไม่เอากลัวถ้ากลัวก็เจ็ดหกศูนย์
ค่ะ อืม
สู้ได้แค่นั้นนะครับ นะ JMART
อืมอืม
ว่าให้แนวแนว cut ไว้ทุกรอบอยู่แล้วทุกตัวที่ให้ไป
ค่ะ
การพลาดพลั้ง
มันมีหุ้นหุ้นตัวหนึ่งที่เขาบอกพี่เด็กแนวให้เก็บยาวแล้วก็ทวงอ่ะ
ตัวไหน
ทีที ซี แอล ค่ะ
ตัวไหนนะ
ที ที ซี แอล
โตโยไทย
ใช่ค่ะพี่
ที พี ซี แอล เนี่ยตอนที่ให้ซื้อเมื่อรอบที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ราคาอยู่ที่ยี่สิบบาท
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
แล้วก็ขึ้นไปสี่วันติด
ค่ะค่ะใช่พี่
แล้วขึ้นไปสี่วันติดนะฮะ เข้าใจว่าตอนนั้นบอกว่าซื้อยาวเหมือนกันแต่ให้แนวคัดเหมือนกัน
ใช่ อ๋อจบแล้วเนาะตอนถ้าถ้าถ้าระดับที่ยี่สิบไปยี่สิบสองแนวคาดตรงไหนนะเขาเขาทุ
เออ ผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะเพราะว่านั่นผ่านไปสามเดือนจะให้แนวคัดทุกครั้งแหละ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ อ่าอ่า
ได้ให้แนวคัดทุกครั้ง
เขาบอกฝากพี่เด็กแนวถามเอ้ยถามพี่เด็กแนว
เออ แล้วก็ย้ำตอนให้แนวคัดก็ย้ำด้วยว่าดูตั้งตลาดตลาดด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าตลาดไม่ดีเนี่ยเราอย่าไปยื้ออย่าไปดื้อกับมันต่อให้หุ้นดีแค่ไหนถ้าตลาดมันไม่ดี
เออ ใช่ใช่
เราจะไปถือสู้กับมันทำไม
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ต้องจัดคัดเองจะมาให้พี่เด็กแนวมาบอกสามเดือนหลังมันไม่ทันอ่ะ
ใช่ เพราะเราไม่ได้เราไม่ได้นั่ง
ติดกันต่อไป
เพราะว่าเออเพราะรายการคุณม่อนไม่ได้ออก real time ทุกนาทีทั้งวันถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะเอาแค่ช่วงปิดเปิดตลาด
เออ คุณ ใช่ครับแล้วก็ต้องตามปัจจัยด้วยเพราะว่าโตโยไทยเข้าใจว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมีปัจจัยว่าการลงทุนที่พม่าติดขัด
ที่พม่าอืม
เออนั่นแหละ ต้องตามนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าบริษัทออกมาแก้ข่าวแล้วฮะ
โอ้มันลงมาเยอะเลย อืมอืม
ว่าไม่มีอะไร
เอาแล้วทำไมหุ้นตกก็ตกตามตลาดนะฮะ
ก็หุ้นตกเพราะว่าหนึ่งคือตกตามตลาดด้วยถูกต้องอันที่สองคือว่า ราคาหุ้นมันตกมาก่อนที่จะมีข่าว
อืม
เพราะวันนี้เพิ่งแก้ข่าวฮะวันนี้เพิ่งแก้ข่าววันนั้นเนี่ยอาจจะมี rebound เกิดขึ้น
อ๋ออ๋ออ่ะดิฉันถามไปแล้วเนาะ
อย่างไรก็ตาม
จำได้ตอนนั้นพอพูดปั๊บมันขึ้นปุ๊บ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 เลย
ใช่ใช่ ใช่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่า ให้แนว cut ไว้ทุกครั้งนะครับ
ค่ะค่ะอย่าลืม
เออแล้วมันจริงมันขึ้นมันขึ้นมันก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะวันนั้นเนี่ยก็ขึ้นก็ชอบเหมือนกันว่าขึ้นไปสี่บาทเนี่ยนะนั่นคือ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> ตอนขึ้นไม่ขายลงแล้วจะขาย
เออขึ้นไม่กันใช่
ฮะฮะอ่ะ
นะครับเป็นเรื่องปกติ
อ่ะ
ก็ฝากไว้นะครับให้
ค่ะได้
หุ้นลงทุนให้ได้แต่ว่ายังไงก็ต้องมีจุด cut ทุกตัวเหมือน JMART เลยจุด cut เจ็ดจุดหกศูนย์
ค่ะ เจมาร์
แนวต้านสั้นให้แนวต้านสั้นก่อนนี้ได้ไม่ไม่ให้แนวต้านสั้นเลย
เจมาร์แล้วฮะพี่อ่ะเอามาเลย
ให้แนวต้านสั้นตัวนี้เนี่ยนะครับที่ high ของวันก่อนก็คือ แปดจุดแปด
แปดจุดแปดศูนย์ค่ะ
ครับเจมาสวยครับตัวนี้เก็บ
อืม
หนึ่งตัวแล้วก็มีจุดในการ cut ด้วยครับย้ำๆเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะได้ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่น